أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับสลามนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับครูอีกครั้งครับวิชาสุขศึกษานะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่แล้วเราไม่มีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ เปิดหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะครับ หน้าที่ 184 นะครับ เรามาเรียนต่อกันเลยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะครับ ทบทวนครั้งที่แล้วนะครับ สิ่งแวดล้อม กับสุขภาพนะครับ ก็เราได้เรียนปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพมีอะไรบ้างอย่างเช่น ผลกระทบมีมลพิษทางเสียงมลพิษทางน้ำมลพิษทางอากาศนี่เราก็รู้มาแล้วนะครับ ว่ามันมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้า184 นะครับ พฤติกรรมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมนะครับ พฤติกรรมในการรับผิดชอบ ต่อสุขภาพของส่วนรวมนะครับนักเรียนเปิดตามเลยนะวันนี้ครู มีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ เรามาดูนะครับมีอะไรบ้าง นี่การปลูกต้นไม้นี่เป็นทำ เพื่อส่วนรวมนะครับปลูกต้นไม้เพื่อช่วยให้อากาศบริสุทธิ์นะครับส่งผลดีต่อสุขภาพตนเองและผู้อื่นด้วยนะครับ การช่วยกันปลูกต้นไม้ในชุมชนจึงเป็นกิจกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมนะครับ เดี๋ยว โอกาสดีๆเราจะได้ ทำกันนะครับ เรามาดูนะครับพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของสมาชิก ภายในบ้านก่อนนะครับ มีอะไรบ้างมาดู184นะครับ 1การมีพฤติกรรมสุขภาพภายในบ้านที่ดีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีของส่วนรวมนะครับซึ่งสามารถ ปฏิบัติได้ดังนี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับกำจัดแมลงและสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคเช่นยุงหนู แมลงสาบแมลงวันเป็นประจำนะครับโดยใช้วิธีทางธรรมชาตินะเช่นกับดักยุง หรือใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดนะครับ ให้ใช้ กำจัดแบบวิธีธรรมชาตินะครับ ควรหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีนะครับอันที่สองครับปลูกต้นไม้ในบ้านนะครับเพื่อให้ร่มรื่นและก็อากาศบริสุทธิ์นะครับ อันที่สามคัดแยกขยะและกำจัด ขยะในบ้านอย่างถูกวิธี นะครับเราไม่ทิ้งเพ่นพ่านในโรงเรียนก็เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมีนะครับในหัวข้อในโรงเรียนนะครับ อันที่สี่นะครับ ใช้น้ำและไฟอย่างประหยัดนะครับเช่นปิดก๊อกน้ำขณะล้างหน้าแปรงฟันปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะครับอันที่5ไม่เปิดวิทยุโทรทัศน์หรือเครื่องเสียง เสียงดังรบกวนผู้อื่นนะครับก็ ลดเป็นการลดมลพิษทางเสียงนะครับ อันที่6ดูแลบ้านให้สะอาดจัดสิ่งของใช้ในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อันที่7ใช้ถุงผ้าใส่สิ่งของหรือถุงพลาสติก มีหู หรือนำถุงพลาสติกมีหูกลับมาใช้ใหม่เพื่อลดปัญหาขยะนะครับ จะเห็นได้ในห้างตอนนี้บางห้างเขาจะไม่ให้ถุงแล้วครับ หรือถ้ามีก็มีถุงผ้านะครับเขาลดใช้ถุงพลาสติกนะครับเพราะมันจะกำจัดยากนะครับ เราดูเมื่อกี้ในบ้านนะครับมาดูในพฤติกรรม ที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพ ของคนในโรงเรียนนะครับนี่ ดูหน้า185นะครับ ก็โรงเรียนนะครับเป็นสถานที่ที่เราเรียนหนังสือนะครับและทำกิจกรรมต่างๆการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาดน่าอยู่สามารถปฏิบัติได้คือสามารถ ปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ ช่วยกันเก็บกวาดขยะจนทำให้โรงเรียนสะอาด ดูนะมีอะไรบ้างดูหนึ่งดูแลสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้น่าอยู่น่าเรียนเช่นไม่ขีดเขียนข้อความบนกำแพงหรือห้องผนังห้องเรียนหรือบนโต๊ะเรียนนะครับ นะใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้เลิกนะครับ เพราะพอเห็นสมมติว่าเข้าไปแล้วห้องไม่น่าอยู่สกปรกมันน่าเรียนไหมไม่น่าเรียนนะครับเพราะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับอันที่สองช่วยกันประหยัดน้ำ และไฟฟ้าในโรงเรียนนั่นเหมือนกันนะครับ น้ำถ้าไม่จำเป็นอย่าเปิดทิ้งเวลาอาบน้ำละหมาดก็เปิดอย่าเปิดจนสุดก๊อกนะครับให้เปิด นิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะครับอันที่สามทิ้งขยะลงในถังนะครับหรือที่โรงเรียนจัดไว้ช่วยเก็บขยะ ในโรงเรียนให้สะอาดนะครับไม่ใช่ มีถังขยะตั้งไว้แต่ทิ้งข้างถังนี่ก็ไม่สมควรนะครับมันมักง่ายเกินไปนะครับแต่นั้นเราต้องฝึกให้ติดเป็นนิสัยนะครับถังขยะทุกชิ้นลงถังนะครับเพื่อความสะอาดของโรงเรียนของเรานะครับ อันที่สี่ช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลรักษาต้นไม้บริเวณโรงเรียนอันที่ห้า การจัดกิจกรรมในโรงเรียนควรใช้วัสดุที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเช่นไม่ใช้โฟมหรือพลาสติกควรใช้วัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นนะครับเช่นใบไม้ใบกล้วยดอกไม้เป็นต้น อันที่6ช่วยกันทำป้ายรณรงค์การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะครับเพื่อให้ข้อมูลและ เตือนใจผู้พบเห็นนะครับให้ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมครับ ดูเมื่อกี้ในโรงในบ้านโรงเรียนและในชุมชนบ้างครับเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ ทิ้งขยะลงในภาชนะก็คล้ายๆกันนะครับคัดแยกนะครับไม่ทิ้งเพ่นพ่านนะครับ ใช้รถจักรยานในการเดินทางระยะสั้นแทนรถยนต์นะครับเพราะว่ารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะ เกิดควันมลพิษก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับถ้าระยะทางใกล้ๆใช้รถ จักรยานก็พอนะครับหรือรถจักรยานไฟฟ้าก็ได้นะครับ เป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับรถจักรยานอันที่สามนะครับ ดูแลรักษาพื้นที่สาธารณะ ในชุมชนเช่นสวนหย่อมสนามเด็กเล่นห้องน้ำ ให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ของใช้สาธารณะควรร่วมช่วยกันรักษานะครับ การมีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อสุขภาพของเรานะครับฉะนั้นการแสดงพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมโดยช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมในบ้านโรงเรียนชุมชนให้ดีอยู่เสมอจะทำให้ทุกคนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ก็จบนะครับสำหรับ ในการเรียนรู้ที่9นะครับเรามาดูกิจกรรมท้ายบทนะครับนักเรียนทำนะครับทำพร้อมกับครูเลยแล้วก็ อย่าลืมถ่ายส่งมาให้ครูด้วยนะครับ หน้าที่192 193นักเรียนส่งครูมาเลยนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลยให้นะครับ เอามาดูข้อหนึ่งนะครับปัญหาสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไรครับ อารมณ์ดีไหม อยู่ที่อากาศเหม็นถ่ายเทไม่สะดวก ปัญหาสุขภาพทำให้ มีผล ต่อสุขภาพยังไง เกิดโรคระบาดได้นะครับเพราะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคพาหนะนำโรคขยายพันธุ์มากขึ้นนะครับ ดูข้อ2พฤติกรรมข้อใดก่อให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อน ปั่นจักรยานถูกไหม เปิดพัดลมคลายร้อน ปิดไฟก่อนเข้านอนนี่ตัดไม้ทำลายป่านะครับ เพราะต้นไม้เป็น ช่วยให้สร้างความชุ่มชื้น ให้กับธรรมชาติกันนะให้กับเรานะครับแล้วก็สร้างก๊าซไฮโดรเจนออกมานะครับ แล้วก็ต้นไม้ก็ช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับใช้ในการสังเคราะห์แสงครับต่อข้อ4นะครับต่อไปข้อ3นะครับข้อ3การปฏิบัติตนในข้อใดส่งผลเสียต่อสุขภาพผลเสียนะครับ ดูนะครับ1 2 3 4ข้อ4นะครับเผาพลาสติกและโฟมหน้าบ้านนะครับเพราะว่าพลาสติกและโฟมจะปล่อยสารพิษ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับและทำให้เกิดมลพิษได้นะครับ ต่อข้อ4นะครับข้อ3ต่อไปข้อ4นะครับนักเรียนจะมีส่วนช่วยในการลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้อย่างไร นี่เพิ่งเรียนมาเมื่อกี้นะครับ ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็นนะครับ กับข้อ1นะครับข้อ4ตอบข้อ1นะครับเพราะกระบวนการผลิตไฟฟ้าต้องใช้การเผาผลาญถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติซึ่งก่อให้เกิด แก๊สเรือนกระจกนะและมลพิษทางอากาศนะข้อ4ตอบข้อ1นะครับดูข้อ5ต่อนะครับ ข้อใดเป็นประโยชน์ของการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับประโยชน์นะครับของการป้องกันนะครับ อันที่3นะครับ ข้อ3นะครับตอบข้อ5ตอบข้อ3นะอารมณ์แจ่มใสร่างกาย แข็งแรงนะครับเพราะว่าการมีสิ่งแวดล้อมที่ดีจะทำให้ไม่เจ็บ ป่วยได้ง่ายนะจึงมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจนะครับดูข้อที่6นะครับ พฤติกรรมในข้อใดส่งผลต่อสุขภาพของคนในบ้าน การจัดสัตว์ที่เป็นพาหนะนำโรคต่างๆในบ้าน ข้อ1นะครับการ กำจัดสัตว์ที่เป็นพาหนะในโรคต่างๆในบ้านอย่างเช่นแมลงสาบจิ้งจกอะไรพวกนี้นะ เพราะการกำจัดเป็น ในบ้านจะทำให้ไม่เกิดโรคนะครับหรือเจ็บป่วย ข้อที่7เมื่ออยู่ในโรงเรียนนะครับนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรที่จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ทำยังไงครับ ขีดกำแพงเนี่ยทิ้งอาหาร เด็ดดอกไม้ในโรงเรียนตอบข้อ2นะครับข้อ7ตอบข้อ2นะครับใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัดนะครับ มาดูข้อ8พฤติกรรมในข้อใด เป็นการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชน ตอบข้อ3นะครับข้อ8ตอบข้อ3นะครับแยกขยะก่อนทิ้งในขยะในถังขยะนะครับ เพราะขยะบางชนิดสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับจะช่วยลดปริมาณขยะในชุมชนนะครับ ดูข้อที่9นักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสุขภาพของส่วนรวม ได้ ยกเว้นในข้อใด ทำป้ายรณรงค์รักษาความทำได้ไหมข้อ2ทำได้เข้าร่วมกิจกรรมกับสิ่งแวดล้อมได้ เข้าร่วม งานประเพณีชุมชนได้นะครับตอบข้อ1นะครับ ออกกฎหมายคุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าการออกกฎหมายเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับ ส่วนการทำป้ายการรณรงค์รักษาความสะอาดการเข้าร่วมกิจกรรมสิ่งแวดล้อมและการร่วมงานประเพณีชุมชนต่างๆนะเป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถเข้าร่วมได้นะครับมาดูข้อสุดท้ายข้อ10นะครับ การช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมส่งผลดีต่อสิ่งใดมากที่สุด นะ การรักษาให้สิ่งแวดล้อมดีนะครับก็มีส่งผลต่อข้อ3นะครับตอบสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีนะครับ ก็จบนะครับให้นักเรียน ทำนะครับให้นักเรียนทำนะครับส่งครูมานะ บางคนก็น่าจะเสร็จแล้วนะ บางคนก็น่าจะทำเสร็จแล้วหลังจากที่ฟังคลิปจบก็นักเรียนถ่ายส่งมาเลยนะครับนี่เป็นคะแนนเก็บนะครับนอกจากจิตพิสัยที่ครูบอกนะครับคือนักเรียนต้อง มีคู่มือประจำตัวนะครับเช็คกิจกรรมประจำวันอย่างเช่นลุกขึ้นตอนเช้าทำไมอ่านดุอาหรือยัง อ่านดุอาตอนเช้าหรือยังอ่านกุรอานไหมแต่ละวันละหมาดครบไหมนะครับนั่นเป็นจิตพิสัยที่ครูประจำชั้นจะให้ จะได้มานะครับให้ครูแต่ละวิชา ให้ได้คะแนนใส่คะแนนจิตพิสัยนะครับตัวนั้นก็อย่าขาดนะครับละหมาดอย่าขาดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์